ครับสวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับ
ผมขอสวัสดีก่อนนะครับวันนี้ได้รับความกรุณาจาก
สวัสดี
คุณครูผมขอเรียกคุณครูนะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้เรื่องราวของคุณครูพอสังเขปนะฮะก่อนที่จะให้คุณครูได้ร้องเพลงให้ฟังเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็อยากจะถามคุณครูว่า เริ่ม การร้องเพลงกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผมอยากทราบเหลือเกินว่าผมยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็ท่านผู้ชมบางท่านก็ไม่ทราบเลยฮะ
เริ่มร้องเพลงเมื่อ บริษัทไทยฟิล์มที่เป็นภาพยนตร์
ครับครับ
เปิดขึ้นมาแล้วก็ ตอนนั้นมีการคัดเลือกขอให้ มาร้องเพลง ในฝันแทนพระเอก
อ๋อครับครับครับ
ครับ แล้วก็ ที่จริงมีคนข้างนอกหลายคนแต่ว่าตอนนั้นดนตรีเราเพิ่ง จะเริ่มความเจริญในทางด้านนี้นะครับก็เลย
ครับ
หาคนยากหน่อยพอดีหลวงสุขุมท่านก็ บอกให้เอื้อลองร้องที่ผมก็เลยร้อง ก็เลยกรรมการก็เลยบอกให้ผมเป็นคนร้องจริงๆในหนัง
อ๋อครับ ครูพอจะทราบไหมครับว่าปีพศสักพศเท่าไหร่ครับเวลานั้นฮะ
79หรือ80เนี่ยฮะเพลงแบบนี้ฮะ
79ใช่ไหมฮะ79ผมยังไม่เกิดนะ
79ครับที่ผมจำได้เพราะว่าผมตอนนั้นมัน
ครับ
มีบัตร ขับรถยนต์ใบขับขี่ฮะไปตีตั๋วไปตีไว้แล้วก็สำหรับขับไปไทยฟิล์มที่ทุ่งมหาเมฆ
อ๋อครับ ครับครับ ฮะ อ๋อครับครับ
ที่เป็นทัพอากาศเดี๋ยวนี้ฮะ
ครับเพลงแรกเลยนะครับที่คุณครูร้องครับเพลงแรก
เพลงแรกครับครับ
ชื่ออะไรนะฮะที่ครูบอก
ในฝันนะในฝัน
ในฝันนะครับ แล้วมันอยู่ในภาพยนตร์ด้วยอันนี้นะฮะ
เรื่องทางไทยเก่าไงฮะ
ครับครับครับมาสมัยนั้นเรียกว่าเป็นวงดนตรีไทยสากลใช่ไหมฮะเรียกว่าไทยสากลครับ
ใช่ครับไทยสากลฮะตอนนั้นที่จริงเราเล่นเป็นเพลงสากลกันเป็นส่วนมากเพราะว่าสมัยนั้นรวมขึ้นแล้วก็เราก็หากินตามคลับนี่หมายความคลับฝรั่งนะคลับฝรั่งเศสคลับอังกฤษคลับเยอรมันคลับอิตาเลียนอะไรต่างๆมีคลับต่างๆ
ครับ อ๋อ ครับครับแล้วคุณครูเริ่มตอนนั้นเริ่มสีไวโอลินยังฮะ
ตอนนั้นสีไวโอลินหลายปีแล้วฮะครับแล้วก็มา
แล้วครับอ๋อครับ
แล้วถึงได้มาเป่าปี่แต่หากินตามนี้
อ๋อเมื่อสักเริ่ม79นะฮะแล้วทีนี้คุณครูพอจะบอกได้ไหมครับว่าเริ่มแต่งเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ครับ แต่งเพลงเริ่มตอนนั้นเหมือนกันนะก่อนนั้นอีกฮะเพราะว่า
อ๋อ ครับ ครับ
ตอนนั้นมีท่านอาจารย์ท่านเปิดโรงเรียนสอนที่เรียกว่าวิทยาสากลดนตรีสถานอยู่ริมคลองมอนฮะ
ครับ
มีให้นักดนตรีที่ในวงมรสพกรมมรสพเนี่ย
ครับ
ไปเรียน
ครับ
กับรวมกับคนข้างนอก ผมก็เลยมีโอกาสได้เรียนตอนนั้น
อ๋อ
น้ ฝัน ฉันเฝ้าเห็นจันทรา แล้วระยับ จับเมฆา ส่องเวหา นภา พัน ฉันกอดน้อง ประคอง นุชสุดรัก น้ำพิษ และพัก เพียงเป็น จันทร์ ลม คำคลำคลุ้ง กลิ่นเกสร หลายเพศต่างพัน จับนา สา ภาวะ ตื่นคืน คมอนงหาย มาลี มี กลิ่น โอ้คลายครัน จันชายหาย สิ้น ไม่แล เห็น